แสบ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 ทั้งเพชรทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
เขาถึง
คุณนิวอันนี้คือเข้าเบรกแล้วนะ
อ้าว
ยังยังซ้อมเต้นนี่คือเต้นอะไร
ซ้อมเต้นนี่เดี๋ยวเป็น challenge นะ challenge ของหมอลำซัมเมอร์คุณผู้ชมรอเต้นกันได้เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีกันใน TikTok ไง
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้แล้วพี่เจี๊ยบต้องเต้นด้วยนะ
พี่ต้องไม่พลาดเดี๋ยวจบรายการปุ๊บเดี๋ยวพี่ขอไปซ้อมก่อนนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปชมละครหมอลำซัมเมอร์นะเจี๊ยบจะพาไปอุ่นเครื่องกันสักนิดนึงกับแก๊งลูกหลานของยายดวงยายดวงเนี่ยต้องบอกว่าในเวอร์ชั่นเนี้ยรับบทโดยพี่สุสุนารีซึ่งเหมาะสมมากๆเพราะอะไรเพราะพี่สุอ่ะเป็นคนอีสานขนาดแท้และที่สำคัญพี่สุเป็นนักร้องที่มีพลังเสียงที่แบบ คือพูดถึงสุนารีราชสีมาก็คือรู้อยู่แล้วว่าแบบ
ร
รสแค่ไหนใช่ถูกต้องบอกก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าแก๊งนี้ออกมาเมื่อไหร่นะรับรองว่าม่วนหลายหลายเพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับเสียงร้องลีลาท่าเต้นแล้วก็มีมุกที่มันโบ๊ะบะตลอดเวลาวงดนตรีนี้นะคะชื่อว่าวงหมอลำพิณเพลินค่ะเป็นวงหมอลำที่ยายดวงเนี่ยเป็นคนตั้งขึ้นแล้วก็ดังมากในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะส่วนวงนี้เนี่ยก็จะมีคนนี้พี่จุ๊บอิทธิกรโอ้โหคือปล่อยมุกปล่อยมุกตลอดเวลาจริงๆในกองเนี่ยจริงๆพี่จุ๊บเนี่ยเป็นคนนำทีมน้องๆเต้นก็ว่าได้นะคะโดยมีลูกทีมอย่างคุณอ๊อฟศุภณัฐ เรื่องเต้นคนนี้เขาก็ไม่ธรรมดาไงคุณไม่ต้องห่วงคือพริ้วมากแค่ดนตรีมาเอวก็หมุนแล้ว
ใช่เพราะว่าเขาเป็นนักล่าฝันมาก่อน
ใช่
นะฮะอีกคนหนึ่งที่นำเสนอมากคนนี้เป็นน้องพี่เจี๊ยบด้วยนะคุณโต๊ส อัครัช
น้องรักดิฉันเองดูดูดูเป็นไง
นี่ไปกองนะเบื้องหลังนะเมาเอวมาก
เมาเอว
เอวตลอดเวลาเลย
มีแต่เมาเหล้าอันนี้เมาเอวเหรอ
ใช่อันนี้เมาเอวโต๊ดไปเลยคือโต๊ดคือแบบว่าสนั่นตลอดนะฮะคือเรียกว่าพื้นที่บนเวทีเนี่ยแต่ละฉากเนี่ยต้องเว้นให้แบบว่าเขาเต้นเยอะๆหน่อยนะฮะใช้พื้นที่เปลืองมากแล้วก็แต่ละเทคเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะการเต้นแต่ว่าที่แน่ๆนะฮะคือคนที่เต้นยับเนี่ยคือทุกคนเลยนะฮะพร้อมใจกันเต้นและสุดท้ายนะฮะก็คือพี่หลินนุสราฮะนี่คนนี้ทุกทีจะเห็นร้ายๆเนาะครั้งนี้เนี่ยพี่หลินเนี่ยเขามาในแบบมุมแบบน่ารักน่ารักมาสายฮาหน่อยเป็นคุณแม่ของนางเอกนั่นเองรอดูความฮาของทีมนี้ได้เลยครับ
โอ้โหแบบ มีเท่าไหร่ใส่หมดอะครับ คือไม่ไหวแล้วขอลาออกจากวงได้ไหมยา
เอวเอวพวกพี่ยังอยู่ดีไหมคะ
โอ้เคสหมดแล้วตอนนี้เคสหมดแล้วงานหน้าไม่มีแล้ว
ผมตั้งใจฝึกมาสองปีกว่าในการในในการตีกลองครับผม
ดูไม่เหนื่อยเลยนะ
อืมมันต้องพูด
พ่อตีกลองซะแดนเซอร์หันควับเลย
เต้นดีเหรอ
ไม่ใช่เลยจังหวะ
เลยจังหวะด้วยจึมดึมดึมดึมจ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 ึมเรา
ผมว่าเอวของโต๊ดเนี่ยขึ้นอยู่กับลีลาของแดนเซอร์
ใช่
ฮะ
พ่อว่าไม่น่าใช่แบบนั้นหรอก
เพราะท่าไหนที่เห็นไหลเยอะๆปุ๊บโอ้โหมาแล้วมาแล้ว อันนี้อันโต๊ดนะไม่ใช่ผมนะ
โอ้โหก็นั่นไงก็สุดพลังจนเมื่อกี้ต้องมาหมอบอยู่ตรงนี้ หลับแบบคอพับเลย
คือฝั่งเราเนี่ยเปิดมาเจอปุ๊บเนี่ยรับรองจะมีแต่ความสุขกับรอยยิ้มนะครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
อ่าก็เตรียมพบกับชาวหมอลำคณะพิณเพลินได้เลยนะคะวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะพวกเขาจะมากันเต็มวงในละครหมอลำซัมเมอร์เจอกันแน่นอนค่ะคุณผู้ชม